บางมาก มันบางมากนะต้องซักอ่ะ
อันนี้คือทางอ๋อ
เช็ดทาง
นี่ไงมู สีฟ้าเลย
ก็คอยดูนะมันจะถูก กว่า
ถูกแน่นอน
ถ้าไม่ถูกก็จะเป็นล้าน
ต้องอาบน้ำมนต์แล้วแหละมุก
ให้หมดแค่ให้เหมือนมาทาเท้าเลย
<laughs> แต่เลย
จะถูกนะจะ อยู่ต่ออีก3 เดือน ถ้าไม่ถูกล้างทันที ล้าง
หยิบยังหยิบแล้วลอตเตอรี่หยิบแล้วหยิบแล้ว
เปลี่ยน 300-400
แผงแล้ว
<laughs>
ตามก็ได้ดู
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ใกล้แล้วนี่หว่า
ป้ายด่าป้ายด่าเจ๊ป้ายด่า
ดาบโค
ด่าคู่
นายจันหนวดเขี้ยวไม่เกี่ยวกันเนี่ยพูดเฉยๆ
ไม่เขียว ไม่เขียว
ดาบ
ไปจ้า990ในตำนาน
ประมาณครึ่งปีแล้วไม่ได้รีวิวรีบซื้อนะลูกค้าไม่รู้เขาจะปรับราคากันเมื่อไหร่เด้อคุณพี่เด้อ
มาดูความสวยงามในการ
990เป็นยังไง
990นะคะเสื้อแฟชั่น
โดยการหมัก
ใครจะเหมาเหมาได้เหมาเลย
ใช่ลูกค้าจ๋าของดีๆแบบนี้ต้องซื้อแล้วจ้า
เกรดบีนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
อุ้ยเทสปังจังอ่ะ
อย่างอ่ะว้าววินเทจ
ของดีๆแบบนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะลูกค้า
ใช้จ้า
ดาบคู่เหรอ
เอ้ย
ไฟฉายคู่
อุ๊ยมุกไฟฉายคู่อันนั้นก็ดาบคู่เหมือนกัน ดาบคู่ไอ้มุกเอาดาบซ้ายดาบขวาวะ
ซ้าย
มันมุกผิดจะดูไม่ถูกนะพี่เจก็พูดนะ
มุกเขาเป็นแบบ ไม่เปลี่ยน เขายืนหยัดดาบซ้าย
หรือว่าดับขวา
ชอบ ฉันชอบแบบนี้มากกว่าเลย
แต่จริงดาบขวาก็เหมาะกับมุกนะ
แบบเบสได้เหรอ แบบเบสได้เหรอ
แพ้ พูดถึงอดีตอันนั้นคืออดีตอันนี้ก็คือปัจจุบัน
อ๋อ เราจะไม่คิดถึงอดีต
แล้วอนาคตก็ยังตรงนี้
พี่เจนฟ้องเดี๋ยวพี่เจนไปฟ้องอีกคอยดูนะ
ฟ้องไม่ฟ้องไม่ฟ้องเป็นคนยังไงวะ
อันนี้น่ารัก
โอ้โห
พี่เจให้เขาพูดอย่างนี้พี่เจ
เลยแหละ
ต้องพิจารณาตัวเองนะ
เจนฟ้องของจริง
ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
ฟ้องไอ้เบนนะเว้ย ฟ้องไอ้เบนจริง
ถ้าเขาพูดขนาดนี้พี่เจต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่ากูเป็นคนยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดี50ท่านนะคะ
มาเร็วจ้า 990 บาทอุ้ย
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แคมปิ้งอ่ะ
Church Camping
มันคือ
you know ลิ้นเป็นไร
ลูกไม้ลูกค้าถามว่า990นี่ได้อะไรได้เสื้อ300ตัวเลยนะลูกค้า
บวกลบอาจจะ280ถึง300 นะเพราะว่าลูกค้าทักไลน์มาบอกว่าแล้วไม่เห็นถึง300เลยครับ
300 มันอาจจะแบบ แล้วแต่กระสอบอ่ะ
แล้ว คือจะอธิบายให้ฟังนะคุณพี่
อืม
รุ่นเนี้ยเป็นเสื้อแฟชั่นคละไซส์มันจะรวมทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell เป็นเสื้อ
ผ้าดีว่ะ สะอาด
ลงใหม่อ่ะเธอ
ผ้าแบบไม่ควรขายราคานี้แล้วนะ
จริงๆนะคุณพี่รีบซื้อนะคะ
1,500 นะ 1,500 ดีกว่า
เพราะว่าไม่รู้ว่า บริษัทเขาจะปรับราคาเมื่อไหร่นะคะพี่ ใครซื้อได้ซื้อเลย990 บาทนะคะต้นทุนอ่ะประมาณ3 บาทคุณพี่คัดทิ้งคัดเสียขี้เกียจซักขี้เกียจรีดทิ้งไปเลย50
ใช่
ตัวดูดิ เหลือ250 ตัวขายตัวละ50 บาทดูดิเท่าไหร่วะ
เออขาย10 ตัวก็คืนทุนแล้ว เออ ลูกค้าคัดหัว
100 ตัว 5,000 200 ตัว 10,000 มาเฮ้ยขายได้ขนาดนั้นเลยวะ
โอ้
ขายตัวละ50 บาท200 ตัวได้10,000พี่เอ้ย
ขายแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะกระสอบราคานี้
แล้วก็ทิ้งไป50 ตัวนี่ขี้เกียจซักนะ
เนี่ย
แบบผู้ดีอ่ะพี่ผู้ดีขี้เกียจซักกลัวมือเจ็บ ทิ้งไปเลยจ้ะมันโล50 ตัวทิ้งไปเลยจ้าเหลือ250 ตัวขายตัวละ50 บาทพอ
เนี่ย
อ่ะดูดิพี่ได้เท่าไหร่เป็นหมื่นลงทุน990
ป้ายห้อยเธอป้าย ดูดิ990มีป้ายห้อย
ใช่จ้ะลูกค้าจ๋าโอ้โห
ผ้าก็ค่อนข้างสะอาดอยู่นะลูกค้าแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็มีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะราคาเป็นหมื่นก็มีเปื้อนเสียอยู่แล้วนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ เป็นเรื่องปกติสุข เพราะฉะนั้นใครจะรับพิมพ์รับมาได้เลยจ้า
ไปแล้ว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 
โอ้ย
โอเคเนาะ
เกียบ
ไม่รถอะโอเคเนาะ
ได้
เออดี
ประสานงวง
โอ้โห โอ้ยลูกค้า
ดูสีเขียว
โอ้ย everything jingle bell จริงๆด้วย รุ่นนี้เราไม่สามารถให้ดูทุกตัวได้เพราะว่ามันเป็นจำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะคุณพี่แต่ มันก็มีคลิปที่เรารีวิวให้ดูทั้ง300 ตัว แต่ใครจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่นะคะ
ดูดิไม่ใช่ดูมันใส่
เนี่ย
ไอ้นี่กันได้นะ
อุ้ยน่ารัก
ดูดิสีมันตัดกันเลย
เอาใส่
minimal minimal บางตัวสวยมากบางตัวสวยน้อยไปคัดไปแยกทำราคากันเอานะคะทุกกระสอบไม่ผ่านการคัดนะพี่จ๋าขอคนขายไซส์เล็ก S,M,L
ดูดิ โอ้สวย
แล้วถ้าใครซื้อไปบอกว่าทำไมไซส์เล็กจังให้ย้อนกลับมาดูคลิปใหม่นะคะ
ไซส์ S M L
เพราะบอกแล้วว่า S,M,L
XL มีบ้าง
แล้วแต่กระสอบ
เรียกดูค่ะ
พี่บีรับกราบขอบคุณมากนะขอให้คุณพี่ขายดีขายดีขายมีกำไรเยอะๆรวยๆเฮงๆปังๆกันไปเลยจ้าขออนุญาตปักหมุดนะจ้า
โอ้ดูดิลูกค้า ดูป้ายห้อยเนี่ยดู990โอ้โหดูดิ
นี่ซื้อเพื่อตรุษจีนเลยนะตัวนี้ปีหน้าค่อยใส่
บอกเลยลูกค้า
โอ้ my god
โอ้ยดูลูกไม้ก็คุ้มแล้วเนี่ยมีซับในอยู่
ดูลูกไม้สิ อันเนี้ย เกิน50 บาทก็มีคนซื้อนะจ๊ะอันนี้ถั่วเฉลี่ยให้ฟัง พี่เอาจริงมีใครกล้าพูดว่าคัดทิ้งไป50 ตัวป่ะวะ
ดูดิ
ไม่มีหรอกคุณพี่เอ้ย
ลินินตาว่าแล้วตอนนี้ลินิน 100%
เห็นไหมนี่นินขายไปเลย190 บาท
ลินิน
จะบอกว่าขายไม่ได้ไม่จริง นะคะเพราะว่าแค่ซื้อมาแล้วจ้ะมือ290 บาทนะคะลินินไม่มียี่ห้ออะไรเลยแต่เขาเอาไปรีดแล้วก็ยิงรีแพ็คให้แค่ก็เลย F มานะคะ
ทุกวันนี้ รู้สึกอะ ใส่แต่เสื้อผ้า
พี่สิ ราณีรับจ้าได้กระสอบใหม่ไปเลยจ้า
สวยมากเธอ
ลูกค้ามันจะมีอยู่ประมาณ60ลูกใครจะเอาทักมาลูกค้า
ใช่จ้าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้สดสดร้อนๆอีกนะคะ
ของเราจะมีประมาณ60ลูก
ลงของกันจุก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 ตอนนี้ที่ไม่มีเก็บแล้วรีบซื้อกันเร็ว
ไม่เดี๋ยวจะที่ไม่มีเก็บเราก็แก้ปัญหาด้วยการอะไรซื้อที่
ซื้อที่ใหม่ค่ะ
ไว้เก็บของ
ครูโอรับจ้าได้เลยจ้ะครูโอจ้าทักแชทได้เลยนะคะอุ้ยลูกไม้100ซื้อไหมเธอ
โอ้ยสบายเนี่ย
มากกว่าร้อยคือ
เห็นไหม
มาอู้ชีอิน
ชีอินอ่ะ100รับไหมจ๊ะ
อุ้ย ของเขาจริงๆมือหนึ่งก็ขายตัวละ300 กว่าบาท
นั่นไงจ้าบอกแล้วจ้าคนไม่ทันเยอะมากแล้วที่ทำไมถึงมารีวิวเพราะว่าอะไรไป คลิปใหม่ไม่มีอย่างน้อย6 เดือนแล้วไม่ได้รีวิวเลยอุ้ยปีที่แล้ว
เรา
ก็ไม่ได้รีวิวเลยปีนี้ไม่ได้รีวิวเลย 990
ไม่ได้รีวิวแบบให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลย เราแค่บอกว่ามีของมา
โอ้โห ปัง
พอดีที่จะรีวิวเพราะว่ามันจะมีมาเยอะด้วยแหละลูกค้า
ใช่
60ลูกต้องมีอ่ะพรุ่งนี้นะ
ใช่จ้ะ ถ้าหมดแล้วก็รอกันอีกนานเลยโอ้ยหลังไมค์ทักกันรัวมากแม่
ออเดอร์มาเลย ทักเลยลูกค้ารีบเลย
ทักทิ้งไว้เลยนะคะ
เศรษฐกิจแบบนี้แล้วของราคาเนี้ยไม่รู้จะได้ไปถึงเมื่อไหร่
ไม่มีใครขายจ้ะแล้วไม่ใช่ของสต็อกเก่าค้างปีค้างชาตินะพี่ของลงใหม่ตู้ต่อตู้เลย
ของลงมา มาเลยพรุ่งนี้จะลงให้ดู เดี๋ยวโปรโมท
ลงให้เด็กมันดู
เบนบอกว่า
ลงของทุกวัน
เบนบอกว่าไม่ได้อาบน้ำมารวยเลย
โอ้ย
จะล้างบ้านเบนบอก
ปวดหลัง
คุ้มค่าราคานี้สั่งมาหลายรอบแล้วจ้าสวยๆกราบขอบพระคุณมากคุณพี่จ้าขอให้ทุกคนขายดีมีกำไรนะคะอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการ
ดูดิ เนี่ยเห็นไหม โอ้ย บางคนน่ะ บางคนขายแต่รุ่นเนี้ยรุ่นเดียว สั่งกันอยู่นั่นน่ะ
ไม่ต้องรีวิวแล้วงานเนี้ย
ไม่ต้องใช่ ตั้งแต่แพทมายังไม่เคยเห็นรีวิวเลยนะ
เออ ใช่ก็ใช่ไงถึงบอกว่ายังไม่เคย
ว้าวทักหลังไมค์กันรัวๆเลยจ้ากราบขอบพระคุณมากนะคะ
นี่ ทักเลยลูกค้าโอนเงินมาเลย พรุ่งนี้จะได้รีบส่งพี่โอนไวโอนไวได้ไวใครโอนก่อนได้ก่อน
เอ เอาเซ
ราคาแบบนี้นะคะ
ไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะไม่รู้จะขึ้นวันไหนด้วย
ไม่รู้จะขายราคานี้ได้ถึงวันไหน
เรายังเป็นเดอะแบกกันอยู่ลูกค้าเอ้ย
อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ว่าตอนนี้อะไรก็ขึ้นนะคะแก๊สหุงต้มก็ขึ้นไข่ไก่ขึ้น
เป๊ปซี่ไข่ไก่มาม่า
มาม่าขึ้นน้ำมัน ขึ้น
everything jingle bell ลูกค้าเอ้ย
อะไรก็ขึ้นนะลูกค้า เรา ก็โดนขึ้นเหมือนกันนะคะ
น่ารักนะ บางรายการเริ่มทยอยขึ้นแล้ว
พี่อันไหนที่หนูขายถูกๆพี่ซื้อได้ซื้อเลยนะ
ซื้อเลยรีบซื้อเลยจ้ะ เรายังยืนหยัดยืนยันสำหรับราคาช่วยชาติอยู่นะคะตอนนี้
ใช่นะ ราคานี้อ่ะลูกค้าโอ้ จริงๆอ่ะ
ตุนได้ตุน
ซื้อจริงๆจะขายแบบ แพงกว่านี้ก็ขายได้แหละแต่นี่มันแบบสินค้าโปรโมชั่นช่วยลูกค้านะคะ สำหรับบางคนทุนน้อยทุนนิด
ใช่ให้เขาเอาไปต่อทุนกันนะคุณพี่ต้องรู้จักทำนิดหนึ่งนะคะสำหรับเสื้อผ้ามือสองนะ
บอกเลยขายดีจริงๆนะคะ เนี่ยก็รอบนี้เรามาเท่าไหร่เนี่ย40 กว่าเราก็ไม่ได้รีวิว
หมดนะ
หมดเนี่ยเหลือไม่กี่ลูกพรุ่งนี้มาใหม่
เพิ่งมาไม่กี่วันเอง 2-3 วันเอง
ไม่ได้รีวิวเลย อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัว
อกหัก
อก
มาแล้วอีกมุก อุ้ยปากงานปาก ปังจังเลย พี่เจนบอกว่า ฉันจะเอาคลิปวงจรปิด
memory ไว้หมดแล้ว
อ้าวเหรอเธอก็ฟ้องกลับพี่เจนสิ
ฟ้องมาฟ้องกลับสิ
ฟ้องนะพี่เจน โอ้ ไม่กล้าบอกผัว
เอาไอ้มุกดักซ้ายเหรอ
สลับที่ละขวา
ไม่พอมึงบอกซ้ายทีเขาสลับที่เลย
โอ้ดิ
เขาได้ยิน
อกหักนะคะ
เขาบอก รอบนี้ฉันขอเดินฝั่งขวานะเมื่อกี้ฉันได้ยินซ้ายซ้ายอะ
ลูกค้าจ๋ารีบสั่งซื้อกันเลยนะจ๊ะ สินค้าราคาประหยัดประหยัด
ประหยัดไม่มีอะไรประหยัดกว่านี้แล้ว
ไม่มีอะไรถูกไปกว่านี้แล้วจ้า
อันนี้เราจั่วหัวขึ้นมาให้ดูเลยนะพี่เพราะว่ามันมีเยอะมาก
เดี๋ยว พี่อันนี้น่ารักมากเลยเนี่ยอุ้ย
เสื้อครอบฉันใส่ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนฉันใส่ได้อยู่นะคะ
ใส่ได้ไหม
เนี่ยแบบน่ารักมาก
เสื้อครอบเสื้อครอบ
เราไม่ได้ก็ใส่อะไรแล้ว
หนุนมีเต้าหนุนมาด้วยนะ
เสริมแล้วแค่แปะ
แปะจุกแปะจุก
ลูกค้าดูหน่อยลูกค้าจะได้ น้ำลายหกอยากซื้อไงลูกค้า
เอ อ นั่นน่ะนั่นน่ะนี่มินิมอลมินิมอลน่ะดูดิ นั่นแหละอุ้ยสวย มีหลากหลายสไตล์ในหนึ่งกระสอบแบบละตัวแทบไม่ซ้ำกันเลยพี่เพราะว่ามือสองมีแบบละตัวนะใครจะบอกว่าไม่เห็นได้เหมือนรีวิวเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะที่จะได้เหมือนรีวิวคุณพี่ เพราะว่ามันจะมีแบบละหนึ่งตัวมีซ้ำกัน
ซื้อเลยนะคุณพี่
ซื้อได้ซื้อจ้ะซื้อได้ซื้อชีอินตัวนี้สีสวยมากแม่ต้นทุนเฉลี่ยประมาณ3 บาท
หาไม่ได้นะจ๊ะ3 บาทเธอรู้ไหมฉันเจอซาร่า
ซาร่าอุ๊ยตายแล้วซาร่าอยู่ในกระสอบ
เจ ซาร่าเธอ3 บาทฉันเออซาร่า
ถ้าคุณพี่ได้ไม่ถึง300ตัวก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่างานมัน 45 กิโล
นี่อันนี้ก็ซาร่าเหมือนกันปะ เนี่ย
มองแบบมันปลายมันจางๆเนี่ย
ซาร่าแต่ป้ายมันจาง
คุณพี่แนะนำนิดนึงใครเอาไปอ่ะให้เอาไปคัดหัวก่อนนะคะคัดหัวก็ในที่นี้ก็คือแบบไอตัวสวยๆไอตัวแบรนด์สไตล์แบบเก๋ไก่สไลเดอร์อย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย
อ่ะคุณพี่ณัฐการรับได้เลยทักแชทได้เลยนะคะใครที่รออยู่รีบได้รีบเลยจ้ะ
นี่ค่ะ ปกติไม่ค่อยได้รีวิวให้เลยคุณพี่ต้องกราบขออภัยนะคะ
ครึ่งปีแล้วไม่ได้รีวิวอันนี้ครั้งแรก
ใช่ แต่รีวิวเก่าๆเปิดเข้าไปใน YouTube ดูดิเธอดูปักตรงนี้ดิ
ใช่ วิเปิดเข้าไปใน YouTube
เนี่ยแล้วเธอดูปักตัวนี้เนี่ย
ก็ต้องระวังนะเธอเพราะว่ามันมีแบบ บางทีมันเหมือนกันไง
ระวังด้วยนะพี่ของแท้ต้องโกดังผ้าสาย2
ใช่จ้ะเราอาจจะวางป้ายแบบนี้ลูกค้าถ้ามันไม่มีป้ายเนี่ยแสดงไม่ใช่ของเรานะคะ
มีคนพยายามอยากจะให้เหมือนกันอยากให้คนเข้าใจผิด
พยายาม คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามพูดว่าอะไรนะลูกเธอ
ใช่นี่แหละคนต้องคนที่ใช่ต้องพยายาม
ตกปลาหมึกอยู่
จนลูกค้าคิดว่าเป็นร้านเดียวกันแคปมาถามแล้วถามอีกไม่ใช่
ไม่มีนะจ๊ะมีแค่โกดังเดียวแต่ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนนะคะ
ค่ะ เขาบอกโอ๊ยเหมือนกันเลยสับสนเหมือนกันเลย
บ่แม่นบ่แม่นเด้อสู
ดูดีๆนี่ค่ะ
อุ้ยน่ารักสครอบแขนยาว
สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อุ้ยสีชมพูสวยจังเลยอ่ะบานเย็นอ่ะเธอ
นะ
บานเย็นอ่ะบานเย็นอ่ะ
ตอนเย็นบ้านผม
นี่ใช่หรือเปล่ามันชื่อบานเย็นเนาะ ใครจะรับนะพี่ต้นเดือนแบบนี้หาอะไรสวยๆไปขายนะเด็ดๆไปขาย แต่ลืมไปว่าคนขายเด็ดกว่า
จ้า อุ้ย
เลื่อม
เลื่อมลูกค้า เนี่ยใส่ไปนะ
อุ้ยดูดิลายดอก เอาใหม่เอาใหม่ ลายดอกแต่ลืมไปคนขายดอกกว่า
อันนี้ได้อยู่
ได้นะอันนี้ได้นะ
อันนี้ได้อันแรกไม่ได้ อันนี้ได้
โบ๊ะบ้ามากนะคะ
ดูเธอดูสองตัวนี้ดิ เชิ้ตแล้วสีแบบสีฟ้าอย่างนี้สีชมพูบานเย็น
โอ้โห สีพื้นสีพื้น
พี่
โอ้ยลูกค้าเอ้ย
990หนูก็ให้พี่ดูกันแบบตาแฉะไปเลย
จัดจะ จุกจุกอย่าลืมฝาก TikTok โกดังผ้าสาย2ด้วยนะคะกำลังหัดเต้นอยู่
ใครเล่น TikTok มั้ง
พิมพ์เข้าไปว่าโกดังผ้าสาย2ก็เจอเลยจ้า
ดูดิ เชิ้ตลีงามๆเลยจ้าเชิ้ต
อุ้ยลี100ได้แน่นอนจ้ะตัวนี้
โอ้ยลงลีเนี่ย ลูกค้ามันมีทุกแนวนะคะเชิ้ตเอยสายเดี่ยว
สายดงสายเดียวชงเชยอันไหนเยอะกว่ากันก็ไม่ทราบได้นะคะ
กระสอบมันเป็นรวมมานะจ๊ะทุกคนค่ะ
ไม่ผ่านการคัดใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะพี่
เนี่ย แบบนี้ก็มีทุกแบบทุกแนวทุกสไตล์อยู่ในกระสอบเดียวกันนะจ๊ะ
คุณพี่ไม่ออกกันไปไหนเลยนะคะตอนนี้
สะอาดดีนะลูกเอาง่ายๆว่าราคาเนี้ยลูกค้าเราได้ไม่ใช่ได้ผ้าขี้ริ้วนะ ได้แบบผ้าไปขายนี่แหละคุณพี่
ไม่ได้ผ้าขี้ริ้วนะลูกค้าได้ผ้าเช็ดมือนะคะไม่ใช่ล้อเล่นอะไรนี้
ซื้อเถอะพี่ อย่าให้หนู ผิดหวังเลยหนูรีวิว
ลูกค้าตอนนี้จะไม่มีที่เดินแล้วนะคะเพราะว่า
โกดังลงของเยอะมากเลยช่วยซื้อหน่อยค่ะ
คงดังเต็มค่ะลูกค้า
ถ้าพี่ๆโอนเงินคืนนี้นะหนูส่งให้พรุ่งนี้ทันทีเล
พรุ่งนี้ จัด ส่งทันทีพร้อมร่ายคาถาขอให้ทุกคนขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าขายดีขายหมดเร็วๆนะค
ย
ทำไล่คาถาด้วยเหรอ
ะ ใช่
โอนเงินมาปุ๊บเดี๋ยวส่งให้ปั๊บทันทีเลย
ลงมนต์ ปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บไปเลย
ปุ๊บปั๊บโอนเงี้ยลูกค้าก็จะปุ๊บปั๊บขายดีนะคะต้นเดือน
นี่ใจเย็นๆสิลูกค้ายังดูกันอยู่เลยเลย รีบไปไหนเนี่ยเลยถึงเมียปะเนี่ย
อะไรแบบคิดถึงลูกแล้วครับ
ทำมาเลเซีย
เร็วเปล่าสั่งใบกระท่อมไว้เดี๋ยวเขาปิด
เลยอยู่ แค่ อะไร เดี๋ยวเขาไปส่ง
เดี๋ยวเขามาส่ง
นัดไว้แล้ว
อ๋อนัดไว้แล้วนึกว่าสั่งใบกระท่อมไว้โอ้ยล้อเล่น
เจออะไร ฉันเจอ H&M ในกระสอบ
ช้า อุ๊ย
เสื้อ990
990เจอ H&M คุณพระ
ไม่สวยด้วยนะคะเธอดู H&M แล้วฉันอะไรซาลงซาร่าชิอง
ฉันบอกเลยลูกค้ารับไป990ลูกค้าฉันเอาไปขาย 2,900 ฉันนี่งงเลยนะคะกำไรเยอะกว่าฉันอีก
เอาไปส่งต่อยกกระสอบจริงเหรอใช่จ้า
ใช่จ้ะ
เขาขายกันอย่างนั้นเลยเธอตัวนี้ลินิน่ร้อยสีม่วงโคตร
ใช โอ้โห my god
ลินินร้อยเลย
บางคนนะเอาไปเปิดตัดคัดหัวผ้าทำงานรีแพ็คส่ง
ลูกค้าอันนี้คือเราขายให้ลูกค้าจริงๆไม่ได้แบบโก6โก7โก8โก9อย่างที่เราเคยบอกเธอดูตรงนี้สิ
สีฟ้าพาสเทลอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยสีแดงแรงฤทธิ์
พอลูกค้าไปหา เลยนะ หาที่ไหนได้บ้างราคาแบบไหนโอ้ยดูนี่
ไม่ได้หาไม่ได้หรอกคุณพี่เพราะว่าเอาง่ายๆงานใหม่งานลงตู้ตอนนี้ใครๆนะพี่ของขึ้นราคาแน่นอนพี่จ๋า
ใช่
อันนี้พูดจริงๆค่าเงินก็เปลี่ยนนะคะลูกค้าค่าน้ำมันในการขนส่งนะคะจากต่างประเทศก็เปลี่ยนลูกค้าค่าภาษีทุกอย่างราคาขึ้น
ของ
โกดังไหนที่ลงของที่เขาแบบสต็อกของใหม่ๆอ่ะพี่ราคาเขามีปรับเปลี่ยนแน่นอนแต่ว่าอันไหนที่เรามีสต็อกเก่าที่เราซื้อไว้อ่ะก็คือจะยังราคาเดิมอยู่นะคะ
ตอเรีย วิกตอเรียตัวนี้ดูดิ
โอ้ยวิกตอเรียเหรอเนี่ย
ใช้เธอเลยนะเธอเมื่อก่อน
ฉันใส่ไม่ได้แล้วเธอเอ้ย
จะบอกเลยลูกค้า
ไปไหนมาไหนมีแต่คนเรียก
อ้วน
ทักอ้วนขึ้น
อุ้ยอะไรเนี่ยสวยจัง บอกลูกค้าเลยนะคะ เปลี่ยนในที่นี้แปลว่าอะไร
เพิ่ม
เพิ่มนะคะไม่ใช่ถูกลง คือ
ราคาปรับขึ้นนะลูกค้า
ใช่ แล้วในขณะที่เราก็กำลังขายอยู่ราคาเนี้ย
ใช่
ซื้อได้ซื้อ
เราก็ไม่รู้ว่าบริษัทเขาจะปรับขึ้นวันไหนนะคะแต่เราก็ยังคงราคาเดิมจนถึงวินาทีสุดท้ายเดอะแบกนะคะพี่
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขึ้นแล้วเราไม่ไหวเราก็จะต้องขึ้นตาม
ใช่ค่ะ
นะ ห้ามว่ากันนะคะ
รีวิวไปรีวิวมาจะหมดลูกละ ลูกค้าเอาป้ายมาเลย
ใครจะเอารีบทักมา จะได้รีบ
เอาให้ลูกค้าแคปเลื่อมดีเลื่อมสวย
ส่งของให้ ไป ไป
คุณพี่
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ทุกคน
ใครสนใจแคปมาเลยนะคะ990 บาทนะคะเสื้อแฟชั่นคละไซส์นะจ๊ะพี่จ๋าโคตรคุ้มแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรคุ้มไปมากกว่านี้แล้วนะจ๊ะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้าโอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้ทุกคนจ้าพี่จ๋า